เปล่าไม่ติดเพลง
จำได้ใช่ไหมต้องทำอะไร
จำได้ครับ จำได้แล้วว่าต้องการอะไร
ทำอะไรกูยังไม่รู้เลยจะทำอะไรเมื่อวาน
ไปเอาแม่งไปแปะให้ทองขาย ขาย
เออเก็บมา เราแปะไว้ก่อนเลยคบไฟ
ไม่ บอกให้หยิบถ่ายแม่งไปหยิบกระดาษ
Hello.
ไอ้สัส
ของดี
โอเค
ของดีเฮียอะไรกูให้หยิบถ่านมันเสียเวลาไหมเนี่ย
โอเค แปะพอไอ้นั่นเสร็จก็กดเซตเพื่อไอ้นั่นนะให้ติดกับรถ ข่าวก่อนเข้ามาเทสเกมแม่ง
เฮ้ยหมาตัดหน้ารถไฟเฮ้ย
เฮ้ยชนแม่งเลย
เฮ้ย
เฮ้ยตายไหม
อะไรวะ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยจอด
ตาย เอาไปเอาไปเอาไป แฟกมึงฝั่งซ้ายไอ้ยมึงฝั่งขวานะ
ตาย
โอเคโอเค ตี ซ้ำ ใช้วิธีโกครับตีข้ามหน้าต่าง
<laughs>
มีอะไรบ้างเนี่ยนอกจากล้อไม่ค่อยมีอะไรเลยเว้ย
เอาไป
เอา
ไอ้กี้ไม่เอาศพไปวะ
ยกศพไปหน่อยเก้ ไอ้เฮียปัดไอ้เฮียมากเพื่อน
มึงมาแปะไอ้เหี้ยอะไรตรงเนี้ยไอ้สัสมันบัง
ให้มันขับไง
ขับไม่ได้เหี้ยมันก็เสียน้ำมันเปล่าอยู่วะ ไป
หมดแล้วไป
โอเคในหมดละ กูเก็บ เอาติด
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยอย่านะมึงอย่าทำเหมือนคราวก่อนนะตีนะ
มึงทำเลยได้ไฮไลท์คลิปเลยอะ
เดี๋ยวส่งรูปมาให้หน่อย
เฮ้ยคลิปครั้งที่แล้วไม่ได้อัด เสียดาย ไปครบละ
เฮ้ยกำคืนแล้วว่ะกำคืน
จะ
เชียอะไรวะ
คำคืนเฮ้ยเรามีไฟไว้รอบเนี้ย เอ้ย
นี่มีร้านโอเคจอดตรงนี้ก่อนก็ได้
มีสองที่
เดี๋ยวกูจะเฝ้าปืนให้แล้วกัน
เอ้ยตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไร
ขอบคุณมาก เฮ้ยอะไร โอ้ยเชีย
ว้าว what the fuck bro ตีมันตีมันตีมัน
เหี้ย วีเลย
ตีได้ไหม
ตีได้
แม็กมันแรง
มันตีให้มันนั่นได้ล้มอ่ะ
อยู่ไหนแล้ว
ตีเลยซ้ำ
อุ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เอาเลย
เอ้ยว่าแตกแล้วว่ะ
มาอีกตัว เต็มหลังมึง
ว้า
แล้วว่าเราตายจากวะ
เออหลับเลยอ่ะ
ไม่รู้แล้วระเบิดไม่ใช่ระเบิดวะ
ตายไปแล้วเพื่อน
เม็กซิโกอีก80 กิโลมึงคิดว่าไงอ่ะ
เหี้ย
8,000 เมตรอ่ะเราที่เราไปถึงไหนนะ700เอ้ย7,000ปะที่เราไปเจอบอสอ่ะ
7,000ใช่
ใช่
เอ๊ะกูจะออกยังไงเดี๋ยว
อะไรเนี่ย แม็กดู ดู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 
กูดู
มึงทำเหมือนชีวิตจริงอ่ะ
ก็กูทำแล้วเมื่อกี้พยายามทำด้วย
ไม่ได้เหรอ
เอ๊ะไปมาเดี๋ยวกูอยู่ข้างนอก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวเข้ามา
กูความรู้สึกกูคือเหมือนเห็นกระดูกคาบหมาแต่ว่า
นี่ไง
โอเค นะกระดูกคาบหมาคืออะไรวะ
โอ้
สวย
เอ้ยมี bandage โอ้
โอ้โอเค
เชี่ยโคตรเยอะ
ใช้นี่ดิไอ้ที่เก็บ
เอ้ยทำไมฟ้ามันไม่มืดวะ ฟ้ามันแดงวะ
มืด โอ้ยฟ้าแดงว่ะ
เฮ้ยมีอะไรปะเนี่ย ขวามือมีนะ
อันนั้นไกลเนอะใช่ ไปจอดไหมล่ะ
แต่จะไม่ลงใช่ไหมมันไกลนะเว้ย
วิ่งไปแล้ว
วิ่งมาแล้วอีกตัว
เฮ้ยอะไร
วิ่งวาร์ปมันหายไปเลย
Hello.
อ๋อ มาทำเหี้ยอะไรหน้ารถกูคะ
อะไรวะ ใช่วับได้
มาอยู่หน้ารถมึงอุ้ยอ่ะ
โอ้ตายแปะประดับ
คุณว่ากูโดนเมื่อกี้ จะลงมาไหม
ร้อยเช้าก่อนดีกว่า
แต่กูมีบัณฑิต4 อันเลยนะเว้ย
ไม่นั่นตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วใช่
ไม่นั่นอะไรมีคนนั่งอยู่บนม้าเหรอ
น่าจะใช่
เออหรือว่าแวมไพร์มันบั๊กขึ้นไปนั่งเปล่า
โจรหรือเปล่าโจร
เนี่ยมันจะขึ้นได้เหรอ โอเคมีฐานอยู่ จะไปดูไหมล่ะไอตัวที่มันยืนอยู่ตรงนั้นคืออะไร
ไปก็ไป
เราไม่มีปืนนะเว้ย
เรามีพวกไง
แต่เราจะตายเอานะเว้ยเออไปดิไปดิ
เชื่อ โอเค เจมส์ถอยมาก่อนดิกูรู้สึกโอ้ยเชี่ยมันมีปืนจริงด้วย
โอ้ยเชี่ยกูว่าแล้วบอกแล้ว แม่
วิ่งดิรอเชี่ยอะไร
ไอ้หันหลังตี
กูหาพวกกูไม่เจอกูหาพวกกูไม่เจอ
มีปืนได้ไงอ่ะ
หลังไหลอยู่ที่พื้นอ่ะ เก็บบัณฑิตให้กูหน่อยดิ
ว่าไอ้ตายหาเอ้า
โอเคเก็บให้
อ๋อไอ้พวกนี้คือเอาอันนั้นได้เอามึงชุบ
อ๋อฟื้นฟูเดี๋ยวกูฟื้นเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยอ๋อ
ไอ้พวกโจรนี่สามารถเอาไปเป็นแลกค่าหัวได้โอ
โอเค้โอเค
อ่ะงั้นลากเลยเอาม้าไปหนึ่งคน
ม้าด้วยไหมม้าเป็นเชื้อเพลิงไอ้เชื้อเพลิงเนี่ยอะไรเชื้อเพลิง
เชียบ
<laughs> เชื้อเพลิง
ไอ้แม็กแม่งวิ่งก่อนเลยคนแรกไอ้สัสเหี้ย
เจมส์ถอยมาก่อนดิกูรู้สึกโอ้ยเชี่ยมันมีปืนจริงด้วย
โอ้ยเชี่ยกูว่าแล้วบอกแล้ว ไอ้กี้แม่งสู้อ่ะไอ้แม่ง ไอ้กูก็จะวิ่งกูก็สู้แหละไอ้สัสเอ้ยไอ้กี้แม่งวิ่งก่อนเลย
กูแบบกูกัดฟันชุบอ่ะ
แม่งบอกเอ้ยไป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 หามันไปดูไปดูไอ้เหี้ยแม่งทิ้งกูเลย
เชี่ยจะไปดูไหมล่ะไอตัวที่มันยืนอยู่ตรงนั้นคืออะไร
ไปก็ไป
เราไม่มีปืนนะเว้ย
เรามีพวกไง
จอกูเนี่ยทุบหัวมันเหรอ
อะไร โหแม่งไล่ล่า
เฮ้ยนั่นอีเวนต์เฮ้ยนั่นอีเวนต์ช่างมันก่อนอีเวนต์นั่นน่ะ
ไปเลยก็ได้
ถ้าลงไปนี่มึงตายนะ
เออ
หมาป่าก็ไล่
ไปเลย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 
พลังงานหมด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 
กูเติมให้แล้วเมื่อกี้
โอ้โหอะไรวะ หรือเปล่ามันเป็น
โอ้เหี้ย safe zone ใช่ใช่ใช่
safe zone วะ
safe zone safe zone
ใช่ดิมีป้อมปืนอยู่อะ
เอาปิดประตูปิดประตูปิดประตู
เดี๋ยวมันยิงให้เอง
ไอ้ไปยิงให้ด้วยวะ
อ๋อมันยิงให้ด้วยโอ้ศพมันขายได้สวย
โอ้ดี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 
เฮ้ยระวังมันอาจจะเกิดมาอีกนะวะ
มีมูลค่าโอเค
เหี้ยหนีอย่างเดียวเลยนะ
เอาของไปขายเอาของไปขายเชี่ยโลก
เอาของเอาศพเอาศพเอาศพแวมไพร์ไปขาย
เฮ้ย เจมส์ดูดิมัน twerk ได้ด้วยอ่ะ
ไหน
โดน
เอ้ย มีข้างนอกโอ้เดี๋ยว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 ป้อมไม่มีหมดกระสุนนะบอกก่อน
อ่ะฮะโอเคเช้าแล้ว
ไหนวะ
เนี่ยเราต้องไปขายไหนวะ มาเก็บเงินหน่อย อย่าเอาแค่คนเดียวมันจะได้แบ่งๆกันเอาไปซื้อปืนได้นะเว้ย
โอเคโอเคเดี๋ยว
24นะตากี้ใช้คุ้มค่านะเว้ยมันเป็นแทงกันนะ
อย่าเพิ่งเปลืองกระสุน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรวะน่ะฟาร์มเหรอ
ใช้กับ ฟาร์มน่าจะมีของอยู่ไป
ฟาร์ม
ใครแม่งปลูกฟาร์มไว้กลางทะเลทรายอย่างเงี้ยวะเหี้ย
ไอ้เหี้ยคำถามคือไม่ปลูกได้ไง
เออนั่นแหละมึงขุดขึ้นมาเหรอ
ใครจะ
2 seconds later.
นึกว่าจะมีบอสไง <laughs> คุณโดนอะไรเนี่ยคุณเด้งอยู่เนี่ย
อ้าว ตายเลยเหี้ย
ทำไมเต้นห่วงกระสุนตายเลย
มัวแต่ห่วงกระสุนน่าจะใช้ไปเลยเหี้ย ชิบเลยชิบเลยเข้ารถไฟ
เนี่ย เชียชีไปขับรถไฟ แคลิฟอร์เนีย
โอ้ยเหี้ย ล่วง
เอา
กดผิด
เย้
ลาก่อนเชฟ
ทำไม
ไอ้กี้ไม่ร่วงในรอบนี้เอาซอมบี้แทนแล้วกัน
เกีย
<coughs> ไปขับครับผม
เอาไปเลย ขับเลย
มึงไม่ขับไอ้กี้ อ้าวมึงถือปืนนี่ว่ะกูขับเองก็ได้
คนปะ
เฮ้ยเฮ้ยแคมป์เหรอ
แคมป์
แคมป์
แล้วก็มีคนมีปืนด้วย
โจ ร <laughs> อย่างนี้ต้อง
เพื่อน มันมีปืนนะเฮ้ยให้กี้ออกลงไอ้กี้
อ่ะ ไอ้กี้ก็มีนี่หว่า
ออกลง
แม็กต้อง stealth ต้อง
เอาเลยครับลูกพี่
stealth ซ้ายขวานะเว้ย
ไป โอเค สวยกี้มึงไปล่อ
กี่คนกี่คนดูก่อนสองคนว่ะกี้
1 2โอเค ยิงไม่โดนเชีย
เชี่ย
เอ๊ะโดนไหมวะเอ๊ะเอายิงเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูจุกไง
สวย
แล้วกูเออ
อืม
เอาสู้
อืม อืม เฮ้ย สัตว์
โอเคตายหมดแล้ว
ไปดูได้ไม่มีเบนเดตในนั้นไหม
เออว่ะของที่ดี
พวกกูเหมือนปลาที่พยายามจะกระโดดเข้าไปหาน้ำ แม่งเดินทางไป100 ไมล์เพื่อมาแอ่งน้ำเล็ก
มีทั้งไรเฟิล กูมีทั้งปืน
ๆเออเก่งครับ
กี้มันเกิดกี้มันเกิดกี้มันเกิด
ไหนไหนไหน
ล้างมือเออนั่นวิ่งไปแล้ว
ทางรถไฟเนี่ย
สองโอ้ยเข้าหัวเข้าหัว4 นัดไม่ตาย5 นัดตายเจ๋ง เฮ้ยไปเอาของให้เสร็จก่อนไปแล้วก็ไม่เกี่ยวกับกู
โอ้ยเหี้ย โอ้
ที่อะไรสุดยอด
โห
ใส่ได้วันนี้เจล
สวัสดีเพื่อน
ดูมันทำกับพวกกูดิ
นี่แหละเอาดูคุยกันก่อนนะ
อั บปีอยู่หายเลย
เอ้ยเราไม่โดนแดดเว้ยเราไม่โดนแดด
เพื่อน ตูดกูโดนนะเพื่อน
กูไม่โดนไง มึงขัดใส่เสื้อผ้าบ้างเลย
โคตรเจี๊ยเลย
ช่วงตัวนี้ก็เวลาไปนะเดิน
อ่ะเฮีย
กออยู่แล้วเหรอเพื่อนเอ้ยนานเกิน
2,000 years later.
เฮีย
ไปเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงรอเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่โตแล้วช่างหัว
ติดปืนอ่ะ
เฮ้ยน่าบายบาย
กี้กี้ นั่นไงสัตว์ลอย
จบไอ้สัสเอ้ย
ไม่มึงไม่ไปสักที
ไอ้ต้องมีคนชุบแล้ววะ ปีดไปไม่ได้
ไอ้ขวย
แล้วหลังมึงก็หัดแปะดีๆวันหลังไงไอ้เหี้ย เนี่ยแปะติดเล่นไง
แต่
ไม่ยังไม่ถึงไม่ยังไม่พ้น5,000
ไปดู
เมตรเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมัวแต่ติดเล่นเนี่ย
เชี่ย เอาไว้เอาไว้เชี่ย
แม่งแย่เลยเหี้ยแย่จัดอะ
ต้องพุทด้วยไงประมาณ
เฮ้ยใครยิงอะไรวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่าไม่แค่ตายแล้วไม่แค่ตาย
โอ้ย
<laughs>
ไปแล้วเพื่อนไอ้สัตว์
มันพูดไม่ได้นะ
เหี้ย
มึงจะลงไปไหมล่ะ7ตัวเมื่อกี้
ไม่ก็ถ้ามันเดินออกมาไกลแล้วไงแล้วค่อยรับ
เนี่ยออกมาแล้วไงแล้ว ไม่มีเสียงเพลงแล้ว
เอาไป เดี๋ยวเราเอาใหม่แล้วกัน
เออแต่ตอนเนี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างหลังเนี่ย
โอเคฝากจากการด้วย สัตว์
หนี
ไม่ทำตามปฏิฐานได้นะมึงนะ
วับไปแล้ว
เออ
แบบอะไรอะเอ้าไอ้เชี่ยศพหายโอ้
เริ่มเสียเวลาแล้ว
โอเคงั้นก็ไปเถอะ
มันกำลังลบทางช่องทางเงินของเรา
นี่ ผู้ประจานคนใหม่เฮ้ยเอ้ยกี้ อืม
อืมอืมเออตีเออตีเออตาย
โอเค
เออ
ตาย
เออเอ้ยอันนี้อยู่อันนี้อยู่
โอเคแสดงว่าต้องตีตรงพื้น มีปืนไหมล่ะ
เรา
ไอ้แม็กแม่งสวยจัดเลยเปิดมา
เรื่องนี้
<laughs> คาวบอย7ตัวยิงอยู่ตัวเดียว
สัตว์ สัตว์โคตรเชี่ยเลย
เดี๋ยวนะหมู่บ้านว่ะหมู่บ้านว่ะ
กูพยายามเดินหลบแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยไปเลยไปเลยไม่ต้องสน
เอ้ยมันเร็วจังวะรอบเนี้ยยังผ่านไม่กี่หลังเองนะเว้ย
เฮ้ย แบตหมดแบตหมด
ต้องเข้าแล้วปะ
เอ๊ะสัตว์เอามาไอเด็กเหี้ย ไอเด็กเปรตเอาออกมา เอาออกมาเลยแล้ว ไอเด็กเหี้ยกดทิ้ง กดตัวลบอ่ะ
ตื่นแล้ว
ไอ้เก้ไอเด็กเปรตกูซื้อปืนมาไม่งเด็กกูฆ่า
อะไร
เอาปืนกูมาไอเด็กเปรต
เฮ้ยอย่างงอแงดิแค่ปืนเอง
แม่งกูระเบิด เอ้า ก็ปืนกูไงกูซื้อกูควรได้ใช้เอ้ยไปเอาบ้านของมึงก่อน เอาปืนกูมาได้แล้วไอ้เหี้ยไอเด็กเปรต ฝากเก็บไว้กูนะ
เออ ได้ได้ได้
กูไม่ไว้ใจไอ้กี้แล้วไอ้เหี้ย
วิ่ง
แม่ง
มันไม่ทันว่ะทำไงดีวะ
เออมึงอยู่ตรงนั้นเหรอมึงอะ เอาปืนกูคืนมาด้วยไอ้เหี้ย มึงคิดเหรอว่ากูจะอุ่นใจไอ้สัส ซื้อของมาทั้งทีแม่งอยู่ๆโดนแย่งมันต้องรู้สึกยังไงวะให้บอกมาทีดิไอ้เหี้ยกูสาซื้อมาไอ้เหี้ยแม่ง นี่สภาพตอนมันเอานี่ไอ้เจมึงดูนะ นี่ มาดูกูมาดู นี่คือตอนกูซื้อเสร็จไหมแล้วสภาพกูเห็นมันลอย
อ่ะ
แบบนี้ใช่ไหม
เออ
พี่ก็ไปแบบนี้ไอ้สัตว์แล้วก็เก็บเข้าตัวไอ้เด็กเกลียด
กูรู้ตอนกูซื้อว่าถ้าสมมติว่ามึงกดอันนี้ซื้ออ่ะมันจะยังเก็บไม่ได้มันต้องดึงออกมาก่อน
ใช่ใช่ไง
2,000 years later.
กูขายแล้วแม็กเอาไหม
อ๋อ
แม็ก
ไหนนะ
ปืน
นะ อ่ะ
เอาศพพวกซอมบี้นี้ไปยัดใส่เป็นเชื้อเพลิงได้นะมึงไม่ต้องมาติดรถขนาดนี้ก็ได้กี้
เออ
เอาเหรอว่า
ไอ้เชี่ย
แล้วว่าจะเก็บไว้ก่อน
ไม่ต้องเก็บ
เก็บไว้ทำไม ตอนก่อนหน้านั้นมึงบอกว่าอะไรยัดหมดเลย
ยัดไปเลย
ก็ใช่
มีมาหนึ่งตัว
ยิงกันเพลินยังไม่มีใครมีกระสุน
สู้กูหมดแล้วนะไอ้ไรเฟิลอะลูกซองยังพอ
เมื่อแล้วอ่ะ
อือฮึ
แล้วถ้ากระสุนลูกซองมึงหมดโยนมาให้กูได้นะกูมีกระสุนอยู่
อ่ะโอเคโอเค
หมดยัง
ยังมันมืดมันมืดกลับไปที่รถไฟก่อน
โอเค ไปเล่นอยู่ตรงหน้ารถไฟก็ได้มันสว่างอยู่
หลังเกม
โอ้โหเชี่ย
ไปผ่า เอาผ่า ไอ้ฟ้าผ่าระวัง
เข้าในร่มเข้าในร่มก่อน เนี่ยไอธนาคารนี้ทำไงวะ
ระเบิดไงเรามีอยู่ เออแต่ช่วยเคลียร์ซอมบี้พวกนี้ก่อน
หินเยอะเลยตอนนี้
มึงใส่ในถุงก็ได้นะเว้ย
เนี่ยเก็บอยู่ ไอ้พวกของ อ๋อเนี่ยเหรอ
เออไอพวกไม่จำเป็นอะของใหญ่ๆก็เก็บเข้าถุงได้กูงงเหมือนกันเหี้ยคน
เนี่ยนะ
magic อะ
เคลียร์
ไม่ใช่วะรหัสอะไรวะ มันต้อง
หาแป๊บ
สักที่หนึ่งอะ กับไอ้นี่ปะ
นะ เออไอเนี่ยเออนั่นน่ะมีโน้ตด้วย
เอ้ยนี่ไง
56เออโอเคเจอแล้ว
มึงบอกนะ
อ่า
ต้องหาผู้ใหญ่บ้านแต่ว่าจะว่า
เคลียร์ 56
ห้า
6
หก
3
สาม
3
สาม
4
สี่เอ้ย โอ้โหร่ำรวยเก็บใส่ถุงเก็บใส่ถุง
เออ
แค่ตรงเองอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะข้างๆอ่ะ ใหญ่จัง
ไหนวะ
ว้าวน่าเข้าไปจังเลย วิอะไรอ่ะ มีที่ใหม่อันนี้ต้องเข้าอันนี้ต้องเข้า
เออ
นี่คืออะไรวะ
เราไปเราเช้าก่อนแล้ว
รอเช้าก่อน
อะไรเนี่ยมันจะมีตัวเหี้ยอะไรสักอย่างในนี้เลยวะ
อืม
เอากูมี holy water
Holy water โอเค
ไม่ได้วะ
เอ๊ะ มันเป็นห้องวิทยาศาสตร์หรือเปล่า
อะไรอ้าวเอ้ยแม็ก
นี่ไงมีสายฟ้าด้วย
อะไร
สายฟ้า
เอ๊ะ อะไรนะ
เจออะไร
ทำไมมันประกอบได้นะ
อะไร
ทำไมมันประกอบได้นะ
<laughs>
ไอ้
เฮ้ยหามาดิหามาใส่ดิ
เอามา
เออ
เฮ้ยกูว่ามันต้อง boss fight แน่เลย
แสดงว่านี่ต้องเป็นส่วนตัวใช่ไหมเนี่ยที่กูถือมาเนี่ย
ใส่เลย
เราไม่เอาไปขายไม่ดีกว่า
มันขายไม่ได้อะ
หายไม่ได้เป็นขยะมือเอามาประกอบได้ไง
เชีย เตรียมปืนให้พร้อมเก
อืม
เข้าใจว่ามีกระสุน
อื มเชื่อฟัง
กูไม่มีแล้วกระสุนไว้ก่อน
แล้วดูหน้ามันดิ
ไหนวะ
เว้ยดูหน้ามันดิ
ขอพวก
หน้ามันโง่ชิบหายเลย
มีต้องมีคนมาดึงสวิตช์ตรงนี้
เดี๋ยวกูไปดึงอีก ไหนดึงตรงไหนวะ
ดูครบละ ข้างในนี้
โอเค
เกมมึงถือปืนรอกูเลย
ไอ้เก้ ไอ้เก้มึงไม่มีกระสุนใช่ไหมมึงไปดึงดีกว่า มันไปไหนละ
นะ
มาดึงดีกว่าเมื่อเดี๋ยวกูอยู่กับไอ้นี่กับพี่เองไอ้อยู่กับไอ้เจมเองมีกระสุน
เอ
แล้วมันอยู่ไหนวะ
อยู่ไหน
งั้นเข้าไปในห้องนู้นแล้วเดินตรงไปเลยมันจะมีสวิตช์ไฟให้นั่นอยู่
ในนี้มีอะไรปะ
ไม่มีละ ไปละ
พร้อมแล้ว
อ่ะเจมมาเต็มตัว
เอ้ยหรือ
ไปละเดินออนพาวเวอร์นะ
กดอะไรกี้
กดเลย
เอ้ยหรือมันต้องกดสองคนวะ
เตรียม
ไปแล้ว
ไม่หรอก อุ้ย
เกมซอมบี้มา
อีกทีซอมบี้ แม่งนักวิทยาศาสตร์ด้วยนะซอมบี้
ไม่
โอ้ยเชี่ย
ว่านี่แหละชีวิตกำลังเริ่ม
ใช่ใช่มาซอมบี้มันมา
กูว่าเรางกปืนแม่แล้ววะถ้าเจออย่างเงี้ย โอ้กูจะตายกูจะตายกูจะตายจริง
ปืนฮิตเลอร์กูไปแดก
นั่นแหละ
อ้อสัตว์เอ้ย
ๆใช่
เหี้ยพวกความคิดสงสัยแท้ๆสัตว์
เออ
ร้อยว่ะ
จบคลิปด้วยความอนาถ
โอ้ ยเหี้ยพวกความคิดสงสัยไปเจ๊ก็นึกกลับรถดีกว่า
จบแล้ว
เออจบแล้วไอ้เจก็ตายแล้ว
ที่เราลอง
ไม่เงย
แต่ว่ายังไงวะแบบ อยู่ตรงกำแพงนี่แล้วก็รอให้มันวิ่งมาแล้วตีตรงกำแพงเออว่ะ
ไอ้เหี้ยตกลงมันทำยังไงวะไอ้แอปชุบมันเนี่ย
กูก็ไม่รู้
เราจะต้องรอดให้ได้ให้จากซอมบี้พวกนี้ก่อนถึงจะ
แต่มัน มีอะไรสักอย่างอยู่ฝั่งนี้นะเว้ย
เออช่างหัว
เออจบสักทีไอ้เหี้ย
เหี้ยไว้ลงหน้าเลยเหี้ย
เออ
รอบหน้ากูไม่
ปิดคลิปแบบ เหนื่อยๆไอ้เหี้ย
รอบหน้ากูไม่เอาอีกแล้วนะกวนตีแบบนะให้จี้แบบ เขียนร้อนเลยกู เย็ดแม่
จบ จบเลยจบจบ